Om Shanti.
โอมชานติ
Today is 6th September
วันนี้เป็นวันที่ 6 กันยายน
2021
ปี
and we shall listen to the essence of today's Murli.
2021 เราจะฟังสาระ ของ Murli ในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระบาบาพูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, you become pure by following the Shrimat
ลูกบริสุทธิ์โดยการทำตามศีมัดของพ่อ ผู้ชำระให้
of the Purifier Father.
บริสุทธิ์
And this is how you receive
และ นี่แหละ ลูกนั้นได้รับ
the kingdom of the pure world.
อาณาจักรของโลก ที่บริสุทธิ์ได้อย่างไร
Those who become pure by following their own dictates
ผู้ที่บริสุทธิ์โดยการทำตามคำบงการของตัว เขาเอง
do not attain anything.
ไม่ได้รับสิ่งอื่นใด
And in today's Murli, this is the most deepest point that Baba has explained on,
และใน Murli วันนี้ นี่ คือจุดที่ลึกล้ำที่สุดที่บาบาได้ให้
that the importance of Shrimat.
บาบาอธิบาย
When we follow
เมื่อเราทำตามสีหมัดของบาบา
Baba Shrimat and become pure,
แล้วกลับมาบริสุทธิ์
then we attain the sovereignty.
ต่อมา เราก็จะได้รับอำนาจปกครอง
But
แต่
those who become pure
ผู้ที่บริสุทธิ์เพียงแค่โดย
just by
การ
their own dictates,
คำสั่งของตัวเอง
or when they
หรือเมื่อพวกเขานั้นออกจากบ้านเรือนและ
leave their homes,
ให้ความทุกข์กับผู้คน
giving sorrow to people,
บาบาก็พูดว่า
Baba says they don't attain anything.
พวกเขาไม่ได้รับสิ่งอื่นใด
The question from today's Murli,
คำถาม จาก Murli วันนี้
what should you children especially pay attention to
ลูกๆควรจะ ทำอะไรหรือ ใส่ใจพิเศษเมื่อ
when doing service?
กำลังทำงานรับใช้
I repeat, what should you children
ซ้ำ ลูก ควรจะใส่ใจพิเศษอยู่กับ
especially pay attention to
อะไร
when doing service?
เมื่อกำลังทำงานรับใช้คำ
The answer,
ตอบ
when you are on service,
เมื่อลูกนั้นอยู่ในงานรับ ใช้
do not sulk
อย่าได้บึ้งตึงอยู่กับกันและกันต่อเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือ
with one another over trivial matters. That is, don't become upset.
อย่าได้ขุ่นมัว
If you become like salt water
ถ้าลูก นั้นเป็นเหมือนกับน้ำ เกลือ
with one another
กับกันและกัน แล้ว
and don't speak to one another,
และไม่พูดกับกันและ กัน
you become instruments
ลูกก็จะมาเป็นเครื่องมือสร้างความ
for disservice to take place.
วุ่นวาย
Some children even sulk with the father
ลูกบาง คนนั้นยัง บึ้งตึงอยู่กับพ่อและเริ่มแสดงการกระทำ
and start performing wrong actions.
ที่ผิด
The adoption of such children is then cancelled.
ลูกที่ได้รับการชุบเลี้ยงเช่นนั้นต่อมาก็ได้รับ การยกเลิกผู้ที่มาเป็นเครื่องมือสำหรับความวุ่นวาย
Those who become the instrument doing disservice,
พวกเขานั้น
who sulk with the father,
ก็จะบึ้งตึงอยู่กับพ่อ
they start doing wrong actions,
พวกเขาเริ่มทำการกระทำที่ผิดๆ
naturally their adoption is completely cancelled
ธรรมดาแล้ว การชุบเลี้ยงของเขาก็จะถูกยกเลิกไปจากครอบครัวบรา
from
มิน
Brahmin life.
หรือชีวิตบรามินดังนั้นบาบากำลังให้
So Baba is giving us good dharna points.
คุณธรรมหรือจุดคุณธรรมที่ดีมากๆในขณะที่กำลัง
Whilst doing service,
ทำงานรับใช้
what should we pay attention?
แล้วเราควรจะใส่ใจอยู่กับอะไร
The essence for dharna today is,
สาระของคุณธรรมสำหรับ วันนี้ก็คือจุดแรก
first point, fill the apron of your intellect
เติมอาภรณ์สติปัญญาของลูกด้วยอัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลาย
with the imperishable jewels of knowledge and donate it.
แล้วบริจาคมัน
Only by donating knowledge
โดยการบริจาคความรู้ เท่านั้น
will your happiness be maintained
ความสุขของลูกนั้นจะคง ไว้
and your wealth of knowledge
แล้วทรัพย์แห่งความรู้ของลูกนั้นก็
will continue to increase.
จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
Second point,
อันที่สอง
never become upset with one another
อย่าได้เป็นผู้ ที่ขุ่นมัวกับกันและกัน
or become like salt.
หรือเป็นเหมือนกับน้ำเกลือ
Remember the Father
จดจำพ่อแล้วก็ฟังเมอรี
and listen to the Murli with a lot of love.
ด้วยความรักอย่างมากมาย
Don't become like a crazy person.
อย่าได้เป็นเหมือนกับคนที่บ้าคลั่ง
Baba's blessing for us children today is,
พรของบา บาสำหรับลูกๆวันนี้ก็ คือขอให้ลูกนั้นเป็น master teacher ครูผู้เป็นนาย
may you be a master teacher and constantly accumulate in your account of charity
แล้วสะสมบัญชีบุญของลูก
and enable others to do the same.
แล้ว ทำให้ คนอื่นทำเช่นเดียวกัน ซ้ำนะคะ
I repeat, may you be a master teacher
ขอให้ลูกนั้นเป็น master teacher ครูผู้เป็นนาย
and constantly accumulate in your account of charity
แล้วก็สะสม บัญชีบุญไว้ใน
and enable others to do the same.
ของลูกเรื่อยๆแล้วทำให้คนอื่นสะสมด้วย
We are master teachers.
เหล่านั้นคือครูผู้เป็นนาย
When you say master,
เมื่อลูกพูดว่า
you automatically remember the Father.
master นาย ลูกก็จะจดจำพ่อได้โดยอัตโนมัติโดยการจดจำ
By remembering the one who creates you,
คนผู้ที่สร้างลูก
you automatically remember
ลูกนั้นก็จะมาจดจำว่าลูกนั้นเป็นเครื่องมือ
you are a instrument. Always have the special awareness,
ให้มีสำนึกรู้พิเศษอยู่เสมอ
I am a charitable soul,
ว่าฉันดวง วิญญาณบุญ
and accumulating
และกำลังสะสม
and to enable others to accumulate in their accounts of charity
และทำให้คนอื่น สะสมไว้ใน บัญชีบุญของเขา
is special service.
เป็นงานรับใช้พิเศษ
A charitable soul cannot accumulate even 1%
ดวงวิญญาณพิเศษ ดวงวิญญาณบุญจะสะสม
of sinful thoughts in his account.
ไม่มีการสะสมใดที่เป็นความคิดที่เป็นบาปแม้แต่ 1%ครูผู้เป็นนายหมายถึงคนผู้ที่สะสม
A master teacher means one who accumulates in his account of charity and enables others to do the same,
บัญชีบุญของเขาและ ทำคนอื่นให้ทำเช่นเดียวกัน
like the
เหมือนกับพ่อ
The slogan for today is,
คติพจน์สำหรับวันนี้ก็คือคนผู้
one who knows the significance of a gathering
ที่รู้จักนัยยะสำคัญของชุมนุม
experiences safety for himself in a gathering.
จะมีความประสบการณ์กับความปลอดภัยกับตัวเองในที่ชุมนุม
I repeat, one who knows the significance of a gathering
ซ้ำนะคะคนผู้ที่รู้จักนัยยะสำคัญของชุมนุมจะมีประสบการณ์ความปลอดภัยกับตัว
experiences safety for himself in a gathering.
เขาเองในชุมนุมนั้น
So gathering is
ชุมนุมนั้น
where we are safe.
คือที่ที่เรานั้นจะอยู่อย่างปลอดภัยได้อัจฉะ โอมชานติ
Om Shanti.